การที่ได้รับฟังในการที่เราจะไปปฏิบัติตนน่ะ สิ่งที่เรา มี เรียกว่าหน้าที่การงาน สุขภาพ ความรัก หรือว่าการเงินต่างๆ ที่เรามีอุปสรรค มีปัญหา เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น สิ่งนี้แหละ ที่หลายๆคนต้องการ การที่แม่ ได้บอกไป เมื่อบอกไปแล้ว ต้องไปแก้ไขและปฏิบัตินะ ไม่ใช่มาแล้วก็ ไม่เอาไปพัฒนาตัวเอง มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เข้าใจนะ เหมือนกับการที่เราทำงาน เราต้องไปลงชื่อหรือว่าตอกบัตร เราถึงจะได้เงินใช่ไหม ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้บุญกุศล แล้วเราไม่ลงมือทำแล้วเราจะได้ไหม ก็ไม่ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว การมาที่นี่เพื่อรับรู้ มีแง่คิด ข้อธรรม เอากลับไปปฏิบัติ เพื่อเราจะได้มีความชัดเจนในชีวิตมากขึ้น ลูกเข้าใจปะ เพราะบางคนนะมีวิบากกรรมไม่เหมือนกัน ต่างกัน บางคนมีวิบากกรรมเรื่องความรัก บางคนมีวิบากกรรมเรื่องสุขภาพ เห็นไหมบางคนรวยแต่ป่วย เป็นโรคร้าย รักษาไม่หาย มีเงินมากมายก็ช่วยไม่ได้ ใช่ปะ แต่บางคนไม่ป่วย แต่ว่าทรัพย์จาง <laughs> ไม่มีเงิน <laughs> ใช่ไหม ก็คือต่างกันนะ แต่เราได้สุขภาพ เรารวยด้วยสุขภาพ แต่เราไม่ต้องเอาเงินมารักษาสุขภาพเราที่เจ็บป่วยที่นอนออดๆแอดๆแม่อยากให้คิดตรงนี้นะ สิ่งที่แม่คิดอะว่า ถ้าเราไม่เจ็บป่วย เงินทองที่เรามีมันก็พอกินพอใช้ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดเราเจ็บป่วย เราต้องเอาเงินตรงนั้นไปรักษาแม้แต่จะมีบัตรทองอะไรก็แล้วแต่ แต่บางอย่างเราก็ต้องเสียเงินเอง เข้าใจไหมลูก แต่ถ้าเกิดเรามีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตเราดี มันก็จะสร้างความสมดุลให้ชีวิตเรามีความสุข ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดสุขภาพกายเราดี แต่จิตเราตกอะ เราก็จะมีแต่ความทุกข์อะ จิตตกเกิดจากอะไร ความน้อยใจ เรียกว่าความน้อยใจ ความท้อใจ
วันนี้มาเจอ
ใช่ไหม
ค่ะ
ความเรียกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี มีคนอิจฉาริษยา
อืม
เนี่ย มารต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกอะ คือมารภายนอก คือสิ่งที่เราเจอผู้คนมากมาย ที่มาทำลายจิตเรา ให้จิตเราตก ให้จิตเราหวั่นไหว เกิดภาวะ รู้สึกแบบท้อ รู้สึกทุกข์ รู้สึกเหนื่อย กำลังใจเราไม่มีแล้ว จริงไหม ใช่ไหมลูก ลูกเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
แบบหนูแบบมี emotional เยอะมากเลยในแต่ละวันคือแบบว่าเวลาหนูทำงานใช่ไหมคะแบบคนก็มา
อืม
aggressive ใส่แล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคือมัน
อืม
feel very bad มากแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าหนูหาแบบ way out ไม่เจอมันทำยังไงก็ไม่รู้คือ
เออ <chuckles>
I หนูไม่รู้จะทำยังไงคือบางทีเรามีอารมณ์ที่มันไม่ค่อย stable ก็เลย
เออ
รู้สึกว่ามันอยากจะหาแบบ ใครสักคนที่แบบคอยแบบ listen แล้วก็แบบ explain something to กับหนูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะฉะนั้นแล้ววางจิตวางใจ แล้วก็ให้อภัยได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไง
ก็เขาทำหนูอ่ะ
สิ่งเนี้ย แม่ถึงบอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเจอเรื่องราว เราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอคนไม่ดีเจอคนมุมต่างๆเนี่ยเราเจอแล้วแล้วใจเราอะจิตเราที่เราจะเข้มแข็งอะเราต้องข้ามไปได้ด้วยการให้อภัย เราให้อภัยเขาได้ใจเราก็เบาใจเราก็ไม่แบกใจเราก็ไม่ทุกข์อะ มันก็จะหลุดออกจากจุดนั้นได้แล้วเราจะข้ามไปสู่ความสำเร็จได้ในขั้นต่อไปลูกเข้าใจหรือยัง เออ
ค่ะ
ทำได้ไหม
ค่ะ
เหมือนแบบที่ฟังเหมือนแบบที่เขาถึงปฏิบัติ
ยังไม่เข้าใจอ่า
แต่ทุกครั้งที่ขอเราคือเขาได้เขาก็คือ
แม่จะบอกนะว่า มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเชื่อ ในสิ่งที่เราทำมาก
ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่า พอใครมาพูดหรือว่ามาอะไรเราเงี้ยเรารู้สึกแบบ
ไม่
ไม่โอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
คือหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นยังไงแต่คือว่า รู้สึกว่าทุกคนแบบ ไม่ค่อยอะไรกับเราคือแบบเรามีเวของเราเขาก็จะมาแบบ คัดมันออกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้ก็คือว่าต้องทำความเข้าใจกับตัวเราเองแล้วก็เข้าใจกับคนรอบด้านและเหมือนที่แม่บอกแล้วว่าการทำความเข้าใจแล้วเราปรับใจเนี่ยแล้วเราไม่ว่าจะการที่เขามาทำรู้สึกทำให้เรามีความรู้สึกไม่ดีทำให้เรามีความรู้สึก เรียกว่าเสีย self หรือว่าเสียใจ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วมีความรู้สึกแบบว่า โอ๊ย มันเหมือนแบบว่าเหวี่ยงอะอารมณ์เหวี่ยง
ใช่ใช่ มัน aggressive มากใช่ค่ะคือแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ <laughs> ก็เลยมันลิฟต์มันวางไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาทำเราอ่ะ
เออ เออเออ อันเนี้ย ต้องวาง
ไม่ได้อ่ะ
ไม่อีกหน่อยเดี๋ยวก็ทำได้แหละ
นี่ไงแม่ไม่ได้รู้จักเขาแต่ได้สัมผัสแล้วก็รับรู้ว่า วางไม่ลงปลงไม่ได้ จิตเราก็จะไม่สงบแล้วเราก็จะไม่
มาก็ถึงเป็นทุกข์อย่างนี้
เออแล้วเราก็จะไม่พบความสุข เข้าใจยังจริงๆแล้วว่าทุกข์สุขมันอยู่ที่ใจเราใช่ไหม ถ้าใจเรายังแบกมันก็เหนื่อยมันก็หนักถ้าเราปล่อยมันไป ไม่ต้องมากำไม่ต้องมายึด มันก็วาง แล้วมันก็เบา แล้วมันก็สบาย ลองทำดูนะ ได้ไหมลูก
เหมือนที่เขาบอกให้แบบว่าเจอเรื่องอะไรก็แบบช่างแม่งมันอะไรอย่างเงี้ยฟ้าจะได้
เออ
เขาไม่หยุดอ่ะ <laughs> เขาไม่หยุดอ่ะก็คือถ้าเคยวางก็เคยค่ะแต่คือมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวรู้สึกว่า
ไม่ต้อง <laughs>
no more
และมีเมตตา แล้วก็สงสารเขา เข้าใจไหมลูก พอเรามีจิตเมตตาแล้วเราให้อภัยอะ มันจะชนะทุกอย่างเลย ใช่ไหม แม่เจอมาอย่างมากมาย แต่แม่ไม่
เขาก็รู้เขาก็ยังบอก
เมตตาให้อภัย และไม่โกรธ
เขาก็ยังถามว่าทำไมแม่ถึงขนาดคนด่าตั้งเยอะทำไมแม่ไม่ออกมาพูดอะไรเลย
ทำไมเราต้องตอบโต้ล่ะ
เขาทำร้ายอยู่อ่ะ
ไม่จำเป็น
เขาพูด bad thing ใส่แม่นะคือแม่ใช่ไหมคือเขาพูดไม่ดีใส่แม่แม่ก็ต้อง
ใส่แม่ ใช่
fight back นะเขาไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้อ่ะ
ไม่
no ไม่ได้
คือการที่เราไปตอบโต้ มันยิ่งเราเอาชนะ มันก็เหมือนเรียกว่า ฟัน
เติมไฟ
เติมไฟให้ใจเรา เราก็เรียกว่าลบราฆ่าฟัน แล้วก็ทำให้เรามีอคติจิต แล้วเราก็ต้องชนะ เรารู้จักยอม แล้วก็วาง เรามองเขา ว่าเขากำลังสร้างบาปอะ
อืม
แม่มองตรงนี้ไงว่า เขาว่าแม่ แต่แม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า แล้วเราจะไปตอบโต้ทำไมอะ ถ้าเกิดคนต้องกี่ร้อยคนที่เขาไม่เข้าใจเราอะ เขาไม่ทำตามที่เราต้องการ หรือว่าเขาไม่ทำที่ถูกใจเราอะ แล้วเราจะให้เขามาทำถูกใจเราทั้งหมดมันไม่ใช่ แค่เรารู้ใจเรา รู้ว่าเราเป็นยังไง รู้ว่าเราสันดาน หรือว่าดีเลวยังไง แค่นั้นพอ คนอื่นเขาไม่ได้รู้จักเราจริง
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่า you อ่ะเขาไม่มีสิทธิ์เลย they have no right to say something bad to you นะคะจริงๆ
ทุกคนมีสิทธิ
I'm sorry
ทุกคนมี เสรีภาพในการที่จะเปิดปากหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ แต่ตรงนั้นมันเป็นเครื่องวัดใจเราต่างหากว่าเราจะอดทนได้ไหม เราจะมีขันติ รู้จักขันติบารมีไหม ความอดทนน่ะ
ไม่มี
เท่ากับความอดทนไม่มี เท่ากับฝึกไม่ได้ เด็กรุ่นใหม่เรียกว่าใช่ไหม ก็ยังมีความเข้าใจที่เรียกว่า ต้องการเรียกว่าฟันฝ่า เรียกว่าลบราฆ่าฟัน ฉันจะต้องชนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเป็นทุกข์ แล้วก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้
แต่มาเจอแม่แล้วก็น้องอาจจะเบาบ้างก็ได้
ได้มาคุยกับแม่แล้ว ได้เข้าใจนะ
ก็เบา ก็เบาอยู่
เบาไหมล่ะ
เบาไหม
ก็เบาอยู่ก็เบาอยู่แต่ก็จะกลับไป คิดที่บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
ไม่แน่ไงเกิด
นะเพราะฉะนั้นเราแม่อยากให้
คำสอนบังเกิดฟ้าอาจจะทำได้ก็ได้
พิจารณานะอย่างน้อยอะให้เห็นแม่เป็นเคสตัวอย่างก็ได้อย่างที่ลูกได้ติดตามแล้วก็ได้ดูว่าเออคนว่าแม่ ทำร้ายแม่แล้วลูกคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมในมุมของคนที่รักแม่ที่คิดว่าอย่างลูกก็ปกป้องไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้เราจะไปเถียงทำไมให้เสียเวลาแม่พูดอย่างนี้เลยนะ เราจะเอาเวลาเราไปให้กับคนที่มันไม่มีปัญญาได้ยังไง เรามองเขาว่าเขาไม่มีปัญญาเขาไม่มีสติ เขาไม่มีคุณธรรม เขาไม่มีศีลธรรมไม่มีจริยธรรม เราเอาจิตเราอะไปตกอยู่กับคนแบบนั้นทำไมอะเราเอาเวลาเราไปดูแลสุขภาพ เอาไปทำมาหากินไปทำอะไรที่ดีๆที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขไม่ดีกว่าเหรอ จริงไหมเข้าใจยัง เข้าใจมากขึ้นไหม
เข้าใจ
และอีกอย่างหนึ่งแม่จะบอกว่าถ้าเราเอาจิตเราไปมุ่งอยู่กับคนพวกที่ไม่ดีเหมือนกับที่เขามาว่าลูกหรือว่าว่าแม่ก็แล้วแต่ เราทุกข์ปะเราทุกข์เออ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราไม่ไปใส่ใจ
ใช่ ก็เขาทำเราทุกข์อ่ะ
มองเป็นอากาศ มองเป็นอากาศธาตุ
โอเค
มองเป็นธรรมดา ว่ามันเป็นสองด้าน จะให้คนมาชื่นชมเรา
คน
รักเราทุกคนไม่ใช่ มันต้องมีเกลียดมันคือสัจธรรม เข้าใจยังมันคือความจริงที่เราต้องเจอสองด้าน จะต้องให้คนมาชมแม่อย่างเดียวเหรอรักแม่อย่างเดียวเหรอไม่ใช่
ก็เข้าใจ
เข้าใจแล้วนะ <laughs> ยอมแล้วนะยอมปล่อยยัง ยอมแล้วนะ
อยากสู้
ทุกอย่างแหละเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะ
ค่ะ
สาธุนะลูก
แล้วก็อีกหน่อย